帝国的荣耀由我来继承。
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมาวีทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิม Garren Gamer นั่นเอง ก็วันนี้จะมาเล่นเจ้า Murad ฮีโร่สุดฮิตในตอนนี้ครับ ตัวนี้ก็ดังไปทั้งเซิร์ฟเลยครับตอนนี้ จากการแข่งทัวร์นาเมนต์จากการแข่ง Tome of Glory นะไม่รู้นะครับ ก็ได้เห็นตัวนี้ครับว่ามันโหดขนาดไหนครับ ก็ไม่ได้อวยอะไรประมาณนั้นหรอกครับ แต่มันดังจริงๆครับตัวนี้ ผมก็รีวิวมาเยอะแล้วตัวนี้ ตั้งแต่มันยังไม่ดังนะ ตั้งแต่คนว่ามันจะมาตัวนี้สู้นาคอสวูคองไม่ได้หรอกครับ โอ้โห ทีนี้เป็นไงล่ะครับ โด่งดังแล้วครับตัวเนี้ย ผมจะมาออกเซตไอเทมเจาะเกาะให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ skill 2ของมันครับ เจาะเกาะถึง 475 หน่วยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ผมอาจจะฟาร์มไม่โหดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็ราคาก็พอๆกับไอรินะครับ พันนั้นได้เลยนะครับ พอๆกับไอริแน่นอนครับ ที่ผมก็จะมีอะไรเนี่ยวะ โลกิ แพนด้า ไอหมีหมีน้อยแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ลิงนะครับ ทีมเขามีอะไรบ้างครับ มีลิง มีโจ๊กเกอร์ มีลอเรียนะครับ มีวูคองด้วยนะครับ มีฮีโร่ใหม่แอทริสนั่นเอง มี แอทริสนั่นเองนะครับฮีโร่ใหม่ ตัวนี้อาจจะฟาร์มช้ากว่านาคอสไปนิดนึงนะครับ แต่เขาบอกเลยว่ามีประโยชน์กว่านาคอสแน่นอนนะครับ เฮ้ยหนึ่งเฮ้ยนี่ไงคลิป2 3ครับ4ครับ ไปแล้วครับ ulti ครับ ulti ครับผมไม่รอดครับ เสร็จไปแล้วครับ1ตัว ไม่ได้คิวเมื่อกี้หัวร้อนเลยครับ อุตส่าห์ ulti อะ เอาลิงมาแย่งอีกถอยไปลิง แม่งได้คิวแม่งจะโลละโมบโลภมากไอเนี่ย เฮ้ยทีมเขามังกรว่ะ แป๊บนึงนะครับไปละไปละ เฮ้ยมังกรจะแตกแล้วว่ะ อีลอเลีย รอเลียรอเลียครับ3 3 4 ulti ครับ ulti เลย ไม่รอดครับ มังกรก็เป็นฝั่งของฝั่งตรงข้ามนะครับเฮ้ยลิงว่ะ ลิงว่ะ ตีเลยครับอุ้ย slow ครับ slow down 1ที1 2ครับไม่รอดครับอีก1ตัวครับ มันจริงๆครับตัวนี้ เข้าป่าต่อเลยครับ เพื่อนๆเคยดูหนังมัมมี่ป่ะครับไอตัวนี้คล้ายๆเลยนะครับ มัมมี่ที่ออก ไปเมื่อเดือนที่แล้วอะครับ สุสานมัมมี่อะไรไม่รู้เนี่ย คล้ายๆเลยนะครับเซตนะครับ คล้ายๆกับเซตเลยนะครับตัวเนี้ย แป๊บหนึ่ง ต้องตีคลิปข้างเอ้ยมาแล้วว่ะทีมเรามาแล้ว1 2ครับ3เอ้ยมาแล้วว่ะมาทำไมวะเฮ้ยมาดิตายไม่รอดครับไม่รอดแน่นอนครับอันติเลยครับ ฟิงไม่รอดครับ เข้ามาแบบนี้ก็เสร็จดีครับ เราไปแก๊งข้างล่างรัวๆเลยนะครับ เฮ้ยว่ะ ไอตัวนี้โคตรถึกนะครับฮีโร่ใหม่เนี่ย กันทั้งเวทกันทั้งกายภาพนะครับ ฟาร์มตรงไหนต่อดีเนี่ย ถ้าเป็นฮีโร่ถ้าตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ไม่ใช้มานานนะครับขอบอกนะครับว่าจะเป็นฮีโร่ที่ โกงมากๆนะครับ นี่ขนาดใช้มานานนะ มันยังเกรียนขนาดนี้ครับ ไอตัวนี้มันแพ้ไอรีนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าทีมฝั่งตรงข้ามเรียกเจ้า Murad มานะครับให้เราเลือกไอรีไปเลยนะครับ เลือกไอรีมาตัดบทเลย รับรองมีมันแน่นอนนะครับ เฮ้ยหูคองว่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเพื่อน2 2 3ครับ4ไม่รอดครับ มาตีดิเพื่อน มาตีครับ นี่ครับตรงตีคลิปตรงนี้ก่อน1 2ครับ3และ4แล้วเข้าไปครับแล้วเข้าไปครับอันติครับเฮ้ยทำไมอันติวะเอาอันติกูยังคูลดาวน์ไม่เสร็จนี่วะ ลืมไปเลยนะครับ อ้าวไม่เอาเหรอ ให้เพื่อนบ้างนะครับไอตัวนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ เฮ้ยเอาแล้วว่ะเฮ้ยมันคายคิวเพื่อนเราอะเฮ้ย1 2ครับ3ครับ4อันติแม่งเลย เอาดิโจ๊กเกอร์กูเก็บตายนะครับเก็บตายเอา slow ไปครับ slow ไป slow down ครับดูดิแม่ง ulti กูมั่วอีกแล้ว เฮ้ยอูคองว่ะเสี่ยงครับแบบนี้ต้องเสี่ยง ตีครับ ไม่รอดครับ เรียนจริงๆครับกลับบ้านก่อนนะครับก็มีการบวกอีกแล้วนะครับ แบบนี้ต้องแจมครับแบบนี้ต้องแจมแบบนี้ต้องแจมครับ1แล้วก็2ครับแล้วก็3แล้วก็สโลแม่งเลย3แล้วก็4อันติแม่งเลยครับไม่รอดครับเอาดิเพื่อน เอาดิเอาดิเอาดิ อีกทีเดียวอีกทีเดียวไม่รอดครับ ตามบ้านมังกรต่อดีกว่า ฟันครับ อ้าวงงครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งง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 วยครับ จุดต่อไปก็พับมานานั่นเอง ไอ้จุดนี้ขอนะขอนะเพื่อนสำคัญแล้วตอนนี้จะบวกแล้วทีมไฟแล้ว อ้าวแม่งแย่งกูอีก อ้าวไอ้ลิงมึงไม่กลับวะไอ้ลิงมึงไม่กลับวะ อันตีดิเพื่อน2 3ครับ4อันตีครับมาดิ เฮ้ยเอาดิเอาดิ อันตีอันตีครับอันตีเลย เอ้ยกูจะตายแล้วอุ้ยไม่รอดนะจะไม่รอดนะเนี่ยขอฟันหนึ่งตัวเถอะโอ้ไม่ได้ครับดูป้อมดิป้อมหายหมดเลยครับบ้าคิวนั่นเองทีมผมอะ เฮ้ยรอเลียป่ะรอเลียป่ะหนึ่งทีไม่รอดครับ เฮ้ยรอเลียไปไหนแล้ววะไอ้โจ๊กเกอร์อีกละแม่งมึงสอดนี่วะ ไอ้ห่านี่ เอารอเลียอีกเหรอรอเลียรอเลีย ข้างล่างมีบวกอีกแล้วว่ะมันโคตรครับตานี้ไอ้มอรอดอยู่ไหนครับขอฟันหน่อย1 2แล้วก็3เอากลับไปก่อนโอ้ยเยอะไปครับดูแม่งโคตรเยอะ เอาฟันคลิปเลยครับ1 2ครับแล้วก็3แล้วก็4ครับไปเลยครับนับเวลาอันติครับ1ตัวครับอุ้ยไปไหนครับกลับมาก่อน เฮ้ยใครวะใครวะ เอามาทอสครับมาทอสมาทอสครับไปไหนครับ กลับมาก่อนลิงอยู่ไหนลิงเฮ้ยลิงเยอะว่ะเฮ้ยลิงว่ะลิงว่ะลิงครับครับลิงกลับมาก่อน ลิงตามอ่ะ ผมน่าจะทดสอบไอเทมได้เยอะนะเจาะเกาะอ่ะ2 3แล้วก็4ครับไปแล้วครับอันติแม่งเลยครับอันติ2ตัว3ตัว3ตัวครับอุ้ย2ตัวครับกลับมาที่เดิมเฮ้ยยังไม่กลับว่ะทำไมไม่กลับวะ เฮ้ยโดนแล้วอ่ะเพื่อน อุ้ยเก็บตายครับไม่รอดครับครับเมื่อกี้ก็โดนยำไปนะครับ ทีมเขาเหมือนจะเอามังกรนะ แป๊บหนึ่ง เอาเอ้ย มาเลยครับสโลครับสโล3 4ครับไม่รอดครับหนึ่งกรอันติแม่งเลยครับอันติมันที่หมายครับไม่รอดครับโอ้อันติทีเดียวตายเลยครับโมเลียครึ่งหลอดนะครับรอเลียครับ ฟันอีก ไอเทมก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ น่าจะทดสอบได้ครับกับเซตไอเทมเจาะเกราะนั่นเอง ไม่ทับกันนะครับ3ชิ้นนี้ครับ เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เอาแล้ว ulti แม่งเลย ulti คลิปแม่งเลยนะผมก็จะพยายามยื้อเกมไว้นะครับพยายามยื้อเกมไว้แล้วก็จะมาทดสอบไอเทมเจาะเกราะนั่นเอง นะครับใกล้จะได้ละอีกประมาณ 1,200 นะครับ อีกประมาณ 1,200 บาท ก็จะได้แล้วเจาะเกราะครับเซตเจาะเกราะ ถ้านับตาม damage การเจาะเกราะนี่ประมาณ 1,000 บวกเลยนะครับดู skill 2ครับ475นะครับอันนี้250 250มูรามาซาอีก มี rune ติดตัวอีกนะครับโอ้โห1,000 บวกแน่นอนครับ1 2 2 3 4 ulti นะครับ ulti ครับโอ้โหสุดยอดครับดูครับอุ้ยกลับมาครับกลับมา2ครับ2 3 3ครับ1 4 1ตีตีตีไม่รอดครับโอ้โห สุดยอดครับมันชิบหาย โอ้โห มีมาล็อกว่ะ ทีมผมไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยครับรอเลียอีกกับ1 2ครับ3และ4มูราสะมาแล้วครับมูรามาสะมาแล้ว ulti แม่งเลยครับ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยมัน ulti หนีแล้ว โอ้ยไม่รอดแล้วครับ สุดยอดนะครับเมื่อกี้ครับแรงมากๆเลยครับมูรามาสะ เจาะเกราะ3ชิ้นนะครับ การเจาะเกราะอัตราการเจาะเกราะนี่ 1,000 บวกแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะขายไอเทมชิ้นนี้ออกแล้วกัน ไอเทมเนี่ย เริ่มไม่มีประโยชน์ละ มองการไกลว่าไม่มีประโยชน์แน่นอนครับ 2,400 ขอฟันคลิปก็น่าจะได้แล้วตรงเนี้ย ได้แล้วครับมาเลยครับไอเทมนี้ จะช่วยให้ ulti ของเจ้า Murad มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อ้าวข้างล่าง มึงไม่กลับใช่ไหมมึงไม่กลับใช่ไหมมาดอสมึงไม่กลับใช่ไหมครับมึงไม่กลับใช่ไหม2 3ครับ3 4 ulti แม่งเลยครับ ไม่กลับใช่ไหม โอ้ยทีมเขามาเยอะเลยครับตอนนี้ เอาคองนี้ปะวะ เฮ้ยเอาคองนี้เอาคองอ่ะ เฮ้ยบูคองอยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยรวมดิรวมดิรวมดิ รวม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 บูโจ๊กเกอร์อีกเฮ้ย1 2แล้วก็3แล้วก็4ไปแล้วครับโจ๊กเกอร์อยู่ตรงไหนครับ ulti แม่งเลย โจ๊กเกอร์นั่นไงโจ๊กเกอร์มาแล้วครับโจ๊กเกอร์1ตัวครับโจ๊กเกอร์1ตัวแล้วครับฟันอีกตอนดูฟันความแรงครับเจาะเกาะเจาะเกาะโอ้โหฟันครับดูครับ ulti แม่งเลย ไม่รอดครับ โอ้โหสุดยอดครับตัวนี้เกรียนจริงๆครับ เราทำการเข้าไป end เลยนะครับ ไอเทมก็ได้ทดสอบนะครับว่าเซตเจาะเกราะกับเซตนี้มันแรงมากๆนะครับแนะนำเป็นไอเทมตัวนี้แทนนะครับเพราะว่า ไอเนี่ยออมมี่อาร์มครับช่วยให้ Murad นั้น combo กับ ulti ได้ดีมากๆนะครับช่วยให้ดูดเลือดมากขึ้นนั่นเอง เฮ้ยขอมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ไม่เป็นไรครับ โหน่าจะ end นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ